สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับในส่วนของวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมพาท่านผู้ชมออกมาดูที่ดินแปลงสวยที่ดินในหมู่บ้านนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกระโดนนะครับอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ดินแปลงนี้ก็ต้องบอกว่าเสนอขายกันในราคาไร่ละ 120,000 บาทแต่ต้องแอบกระซิบกับท่านผู้ชมว่าราคาประเมินนะครับอยู่ที่ไร่ละ 150,000 บาทนะครับ ท่านผู้ชมครับที่ดินแปลงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าไปง่ายมาง่ายนะครับเพราะว่าเราจะลงมาจากถนนทางหลวงหมายเลข1หรือว่าถนนสายเอเชียนั่นเองนะครับเส้นที่จะวิ่งขึ้นสู่ภาคเหนือนะครับจุดสังเกตพื้นที่โซนนี้นะครับก็คงจะเป็นร้านของฝากนะครับเจ้าเด่นเจ้าดังของจังหวัดนครสวรรค์นะครับรวมไปถึงร้านโมจิแม่กุหลาบนะครับหรือว่าจะเป็นร้านโมจิจันสุวรรณนะฮะแล้วก็รวมไปถึงร้าน โมจิ MM นะครับที่จะอยู่ทางปากซอยที่จะเลี้ยวเข้ามาในแปลงที่ดินนะครับที่ดินนะฮะตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ในหมู่บ้านนะครับรวมไปถึงน้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตนะครับเหมาะกับอยู่อาศัยสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับที่มีครบจบในแปลงเดียวเนี่ยนะฮะผมก็ว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอของพวกเราในวันนี้นะครับถือว่าเป็นที่ดินที่มานำเสนอกับท่านผู้ชมเป็นที่ดินแปลงสวยในหมู่บ้านเอาละครับเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมภาพมุมสูงในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับจากภาพมุมสูงนะฮะก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะมากนะครับกับการที่จะตัดสินใจซื้อนะครับเพราะว่ารวมไปถึง สาธารณูปโภคที่มาพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ยังอยู่ในใจกลางแหล่งชุมชนใจกลางหมู่บ้านนะครับก็ต้องบอกว่าเราลงมาจากถนนสายเอเชียหมายเลข1นะครับเส้นที่จะวิ่งขึ้นสู่ภาคเหนือเข้ามาประมาณ4กิโลเมตรนะครับระหว่างทาง4กิโลนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่ามีบ้านเนี่ยตลอด2ฝั่งทางนะครับแล้วก็เป็นบ้านหลังใหญ่นะฮะเหมาะที่จะอยู่อาศัยรวมไปถึงเพื่อนบ้านนะครับลงเข้ามาเนี่ยนะฮะก็ถึงแปลงที่ดินเพราะว่าที่ดินเนี่ยก็จะติดกับถนนลาดยางนะครับซึ่งทางด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่80เมตรทางด้านหน้านะครับ บริเวณทางด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้านะครับรวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วเข้าไปนะครับตรงเข้าไปนี่ก็จะมีในส่วนของวัดนะครับรวมไปถึงโรงเรียนนะฮะพื้นที่โซนนี้นะครับแล้วก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะฮะ นี่ก็จะเป็นแปลงที่ดินนะครับเราก็จะเริ่มจากนี่แหละครับแนวคันเขตนะครับจากมุมนี้นะฮะตรงที่ลูกศรปักนะครับก็จะกินทางด้านหน้าเนี่ยเป็นทางด้านของทิศเหนือเนี่ย80 เมตรนะครับ อันนี้ก็อยู่ในแปลงที่ดินของเราทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในส่วนของแปลงที่ดินกันด้วยนะฮะที่ดินของเราเนี่ยนะครับสามารถทำนาหรือว่าทำเกษตรได้ปีละ2ครั้งนะครับเพราะว่าที่ดินก็อีกหนึ่งอย่างก็คือน้ำไม่ท่วมนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่30 เมตร แปลงที่ดินผมวิ่งมาเนี่ยผ่านอบต.หนองกระโดนมานะครับประมาณ3กิโลแล้วก็ห่างจากตัวเมืองนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับจะอยู่ที่20กิโลนะฮะไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับเพราะว่าเป็นถนนสายเอเชียวิ่งก็เป็นเส้นที่วิ่งกลับไปที่ตัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับประมาณ20กิโล ถ้าท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ที่220กิโลเมตรทางด้านนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านในส่วนของทิศตะวันตกนะครับในส่วนของแนวขอบเขตเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับมีในส่วนของแนวคันนาที่ เขาเรียกว่าอะไรแนวคันนากั้นในส่วนของเขตแดนเอาไว้นะฮะ ในส่วนของทางด้านท้ายนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่220 เมตรนะครับซึ่งในวันนี้ผมก็ได้เดินทางมานะฮะก็ต้องบอกว่าไปง่ายมาง่ายนะครับผมมาจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ไกลนะครับเป็นเส้นถ้าใน Google Map เนี่ยเขาจะเรียกว่าเส้นเลี่ยงเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับแต่อันที่จริงเนี่ยเป็นเส้นที่วิ่งขึ้นสู่ภาคเหนือเป็นถนนสายเอเชียนะฮะ เป็นพื้นที่โล่งนะครับ แต่ก่อนนี้นะครับเป็นพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นนาข้าวนะครับ แต่ตามภาพณปัจจุบันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับ ยังไม่ได้ลงในส่วนของการเกษตรนะครับ ทางด้านนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นทางด้านนี้เป็นพื้นที่โล่งๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 420 เมตรนะครับท่านผู้ชม ลักษณะของแปลงหรือรูปแปลงก็เป็นไปตามภาพประกอบ ต้องเรียนกับบอกกับท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ ว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะเหมาะทั้ง เป็นที่ดินปลูกบ้านนะครับ หรือว่าจะทำสวนจะซื้อเก็บเอาไว้เพื่อเก็งกำไรในวันข้างหน้า ซื้อเป็นมรดกให้ลูกให้หลาน ก็ถือว่าตัดสินใจไม่ยากนะครับ กับที่ดินแปลงนี้เสนอขายนะครับในราคาไร่ละ 120,000 บาทเท่านั้น อย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปครับว่ากระซิบบอกกันอย่าเสียงดังไปนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับราคาประเมินอยู่ที่ไร่ละ 150,000 บาทนะฮะนี่คือราคาประเมิน และอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคก็มาพร้อมแล้วนะครับ รวมไปถึงร้านคงร้านค้านะครับ ก็มีตลอดเส้นทางออกไปนะครับ ก็เป็นปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ ก็มีเซเว่นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็รวมไปถึงปั๊มน้ำมัน PT นะครับ ก็จะมีสวนอาหาร ปุยฝ้ายสวรรค์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่นะครับเขาก็จะใช้ในจัดในส่วนของไม่ว่าจะเป็นงานตรงงานแต่งนะครับ ผมก็เคยมาพื้นที่โซนนี้นะครับ ถือว่าเป็นที่ดินที่ดีนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชน สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ซื้อแล้วนะครับ ต้องการในการขุดสระนะ อย่างซื้อแปลงเนี้ยต้องการขุดสระนะครับ หรือว่าจะถมดินเนี่ยก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ไม่ใช่ทำเฉพาะในตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงนะฮะหรือว่าจะเป็นนครสวรรค์จังหวัดชัยนาทอะไรเงี้ยเราก็รับทำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่หรือว่าอยู่ในการดูแลของพวกเรานะฮะ ติดต่อสอบถามนะครับก็จะเป็นเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ ในส่วนของเบอร์นี้ก็เป็น ID Line ด้วยถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ หรือว่าต้องการนัดดูที่ดินก็ยินดีทุกวันนะครับ ในส่วนของผมวันนี้ต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ